เขาเขียนวุนให้อย่างไรนวลเขาจะดึงคำแบบนี้เขาหาคำแบบจะกลมต้องที่ไปโรงเรียน ถ้ามันห้องหนักขนาดนั้นหน่อให้ ยังมัน ให้ มาไป หอมเล่น ให้มันจีบบุญ ยากคำแบบนี้ไม่เอาคำด้วยครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
เหมือนไม่ได้ขอพรเหมือนบ่นแต่ละคน
ฮานะหนูท่องคาถาอะไรคะเมื่อกี้ คาถาอะไรคะ
หาขอบคุณค่ะ
คาถาขอบคุณค่ะไหว้พระยังคะ
ขอบคุณ
ไหว้พระค่ะกราบพระค่ะกราบ
หา ขอบคุณครับ แม่ขอ ขอบคุณ ก็คือสาธุ
พุทธ